สวัสดีค่ะ
ดีค่ะมีมาลัยเซอร์ไพรส์ด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอามาลัยเซอร์ไพรส์จากจากไหน จากจากจาก เอฟ ซี นอร์เวย์แฮ่เพิ่นเบิ่งอยู่พี่น้อง
เอฟ ซีนอร์เวย์ค่ะ
เอฟ ซี นอร์เวย์เพิ่นเบิ่งอยู่ โอนมาให้ห้าร้อยบาทให้คนน้อยให้น้องฮักแพง
ห้าร้อยบาท แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะเดินเอาไปให้ แม่จะเดินไปด้วยไหม แม่แต่งหน้า
ไม่จะแต่งหน้า
เดี๋ยวหนูเดินเอาไปให้เอง <laughs> นี่พอดีริบบินเบิดเดี๋ยวเอาไปแม่แม่มติดริบบินเอาทั้งเทิงนี่ครับ มืดมืดจักหน่อย อันเห็นยังอยู่ชุบเอเดเต้นความกันอันโอ้ตรงข้ามกันกับอันรถนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นอย่างอยู่เนาะก๊อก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 จ้าเอมีมาลัยเซอร์ไพรส์จากแม่ เอฟ ซี นอร์เวย์ฝากมาอีหล่ะห้าร้อยบาท ฝากผ่านแม่ติ๋มมา เอามันยังคือมีเครื่องของเล่นของยังของผู้ใด
ของหนู เดี๋ยวจะไปเล่นกับแม่ติ๋มค่ะ
โอ้เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์อีกแล้วช่างมัน
เนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่จากนอร์เวย์ค่ะ ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ไอ้ล่ะเธอ
มีความสุขหลาย
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองเออครับ
ๆอุ้ยวันนี้ลำเพลินมาอุ้ยพอดีเลยเอาไปเล่นกับน้อง
เออแต่เบิ่งแล้วก็สิมาอยู่เต้นพี่ล่ะอืมเด็กของเล่นไหมผู้ใดซื้อมาให้เนี่ย
พี่วัดซื้อไหนคะร้อยหนึ่ง
แต่เอแม่แมมแม่แมมเป็นคนทำต่อมาอะไรอันนี้เอาไว้เล่นน้ำกันสองคนบ่
ได้เดี๋ยว สองคนแม่ลูกเหรอคะ
เออ
แม่นค่ะเอาเป็นเอาไปเล่นน้ำอยู่ห้อง
<laughs> เดี๋ยวคนหน่อยก็สิไปอัน เดี๋ยวลูกเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวคนน้อยก็จะไปหาพี่แบงค์ใช่ไหม
แม่น
ไปลงรองพื้นอยู่นู่นบ่โอ้ยปวดขาขับรถไกลแม่ปุ้ยละปวดขาปวดหัวเข่าว่าสัน
อันลูกรู้จักมาว่าจะโมงแม่ปุ้ย
ฮอดประมาณเกือบเกือบสิบโมงนี่แหละ
ทำไรเลียกันเอ้าหมูหนูกับสี่โมงกว่าพุ่นเด้
บ่
พอ
ปุ้ยแวะแวะกินข้าวเที่ยเดียวลงเด้ปุ้ยน่ะ
โอ้มื้อเช้าแล้วจอดอันนั้น
เอาลูกไม่ได้ถ่ายเอาเลยเปลี่ยนผ้าอยู่ลูกเปลี่ยนผ้าถ่ายของเล่นเลย <laughs> มึงพยาออดซื้อมาให้น้องไม่ยังนี่มีเค้ก ผลไม้ มีส้อม มีส้อม มีถ้วย มีน้ำ ตู้น้ำ <laughs> มาซื้ออยู่หน้างานนี่บ่ เออ อันนี้จาก เอฟ ซี นอร์เวย์ถึงมือแม่แหม่มกับน้องฮักแพงแล้วนะคะ
ส่วนอันนี้ของกำนัน
อันนี้กำลังใจ นายกลำไยบ่
แมนค่ะ เอากำนันพนายนุเปลี่ยนนุเปลี่ยนได้เยอะเดี๋ยวเพิ่นนายกค่ะ
อ๋อ อ๋อที่ว่าทุเรียนนี่นายกคนเอามาให้บ่
ทุเรียนมาค่ะ
แม่น
บอจะทุเรียนของ เอฟ ซี เพิ่นมาจะใส่ทางผ่านเพิ่นค่ะเพิ่นเลยแวะมาหา
อ๋อ อ๋อเพิ่น นี่แต่เพิ่นเอามาไล่มาให้
แต่อันนี้ของอ่านายกลำไยเพิ่นฝากไว้กับพี่แดนเซอร์ค่ะน้องสองสองพัน
สองพันบาท อันนี้ เอฟ ซี ไลฟ์สดใช่ไหม
แมนค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดนะ
อันนี้
เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มก็ค่อยทำต่อ
แมนค่ะ ไลฟ์สดกับยอดโอนมาวันนี้
อืมยอดโอนวันนี้
แล้วก็ จะเผื่อจะมียอดมาเพิ่มต่อก็จะทำต่อไปอีกอะค่ะก็เลยมาทันติด
เผื่อมียอดเพิ่ม เออ เป็นคันคันมียอดมาอีกอันแม่แม่เฮ็ดเฮ็ดไล่ขึ้นมานี่ไล่ขึ้นมานี่ไล่ขึ้นมานี่เพื่อ
จ้ะ
แล้วมันมีอีกก็ต่อทั้งล่างลงไปอีกก็ได้บ่ยากเด้อเนาะเฮ็ดกลมๆมาเด้อเนี่ย
จ้าแมน
เฮาก็กาเอาวางนี่ขึ้นมานี่ก็ไปไปไปวางไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กลมเองสอนเราเฮ็ดแบบกลมๆพี่น้อง หารีสอร์ทยากยากมื้อเช้า
อุ้ยคือกันเลย ว่าแม่นฮ้อนแล้ว
อันนี้มันมันเจ็ดออกแล้วตัวนี้
เป็นสลึมสลือตื่นขึ้นมาคือจังอยู่ใส่มีแต่ปลาอันปลามันปลาอย่างไป
แม่น มีแต่ปลามัน
โอ้ยจนจนว่าเอาเขาอยู่ใส่เนี่ย
ทั้งปวดขา ทั้งจ่าว่ามันสิจอดนอนปั๊มน้ำมันหรือบ่เหรอซั่นดอก
สรุปว่าพากันรอรีสอร์ท
คุณน่ะเลยไปสิบแปดโลพุ่นเลยงานนี่ไปสิบแปดโล
ตื่นขึ้นมาก็ฮ้อนฮ้อนแอร์ตาย
โอ้ได้ยินแต่คนน้อยว่าห้องหกร้อยพุ่นพุ่นน่ะว่า
แมนค่ะหกร้อยบาท
เอาแม่ติ๋มก็ห้าร้อย
ค่ะ
ปกติถ้ารีสอร์ทเยอะเนี่ยจะตะเวนหาสามร้อยห้าสิบได้นะอันนี้มันไม่มีที่เลือกแล้ว
จ้ะ อันนี้บ่มีแล้ว
ห้าร้อยหกร้อยก็ต้องยอมเสีย มาฮอดปุ๊บก็พากันนอนเลยเด้
search หารีสอร์ทกะกะยากคือว่ายากได้มื้อนี้เนาะ
อืมได้แล้วเอาหอยไป
ร้อย รอค่ะ รอทำเพราะว่าตอนนี้น้องบ่ทันได้ไลฟ์สดเนาะค่ะ
<laughs> รอไลฟ์สด
ไปไปลองพื้นอยู่
ไปไปร้องเพลินกับพี่แบงค์อยู่
เดี๋ยวเพิ่นมาไล่แป๊บเดียวเนาะค่ะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็สิเชียร์มาไล่ให้ลูกบ่ได้นี่อันนี้ตอนนี้มีแค่นี้เด้อพี่น้อง อ่า ตอนนี้มีประมาณห้าพันเนาะห้าพันหากับนอร์เวย์กับกับผีผีนอร์เวย์เพิ่นบอกว่าเขียนว่า
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เงียบนอร์เวย์นั่นแหละ ก็เลยเขียนแค่ เอฟ ซี นอร์เวย์
ค่ะ
โอเค ไปก่อนเด้อแม่แหม่มไปหาห้องน้ำก่อนมาที่นี่
ค่ะ
ย่างไปยักเทียหาไป
นี่นี่ของน้ำ
อยู่ทางข้างทางนี่บ่
แม่นค่ะยางออกซอมนี่
ออกซองทางเม่นเม่นเผาศพนี่บ่
แม่นค่ะนี่เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวพาสี่ไป
นี่เลยตรงอย่างเดียวเลย
ตรงไปทางนี้บ่
นี่แม่นค่ะนี่นี่ตรงไปนี่เลย
อ๋อโอเค
แล้วงอกงอกไปสุดหันกับงอกซ้ายโอ้ยขวาขวาค่ะออบิดนี่
จ้ะ โอเค <laughs> ไปงั้นปวดท้อง
ของน้ำจ้า
โอเคครับ แต่พี่น้องกลับเต้นหาแม่ติ๋มมื้อนี้อยู่ข้างมือ <laughs> เอ้า เอ้า ไปใส่ละคน เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยบ่หึทำไมไม่เห็นใคร หายไปไหน แม่ยายติ๋ม นั่งโทรศัพท์ไปเอ็มแม่ไปพี่น้องรู้เราไปนี่ยัง ไปบ่ได้เบิ่งได้บาดโอ้ยมาแล้วมาแล้วกำลังสิเว้าพื้นมาแล้ว มาอยู่ต้องไปซื้อเอ็มร้อยแน่นอน
น้ำแดงหมดแล้ว
เอ้าน้ำแดงหมดเหรอ
ซื้อข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาไปซื้อข้างนอกให้อยู่ จะไปตะเวนหาห้องน้ำอยู่ เอาให้ลูกแล้วเด้อมาอะไร ตอนนี้น้องเป็น ไปลงพื้นอยู่ตรงตรงใต้ล็อกพี่แว้งอยู่
เอาบ่
นั่นโอเค
มันมีวิธีแล้วความพี่น้องเพราะว่ารถมันเพ่
ฮะ รถห่างไปที่แล้วคำตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่เลิกเพิ่งจะ check sound
สามทุ่มครึ่งเดียว
แม่นแม่ก็แต่งหน้าจิบจิบนิดเดียวขอขอกินนิดเดียวนะไม่ไม่เอาเหมือนเมื่อคืน เกือบมันตายพี่น้องหนูกินเอ็มร้อยเมื่อคืนบ่เคยกิน โอเค ไปแล้วค่ะตึ๊ดแม่จะแต่งหน้ารอ
ตื่นแล้ว ไปยิมนิดนึง
งีบนิดนึงโอ้วันนี้นอนอยู่รีสอร์ทก็นอนนานอยู่นะ นอนสบายอยู่นะวันนี้
นอนอยู่นะลูกสาวเล่นอยู่
แต่ว่าพอมาเจออากาศร้อนเอาก็
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอ้า
สลบสไล มื้อนี้ฮักแพงแฮงไปเจอรีสอร์ทที่แบบว่าแอร์ร้าง ก็เลยบ่ได้นอนได้พักผ่อนน้อยซ้ำมื้อนี้ ห้องต้องหกร้อยโอ๊ยแม่นข้อยข้อยออกไปโวยวายแล้ว <laughs> นอนบ่ได้ ขอย้ายห้องได้ไหมคะ
แกตาย
เออตั้งหกร้อยเสียดายเงินคันสามร้อยห้าสิบเรายังว่าพอทำใจเดะเนาะแอร์บ่เย็น
ไปหาห้องน้ำไปหาห้องน้ำ
แม่จะไปเหรอ บอกถามแม่แหม่มแล้วแม่แหม่มบอกทางนี้แหละ ตรงไปเนี่ย เดี๋ยวพาไปถ้าถ้าจะปวดอะถ้าปวดอะ ปวดไหม ไปขันปะไปไปห้องน้ำก่อน